ไปสำรวจฮาราจูกุในวันที่ไม่ปกติ
โอ้ไม่มีใครอยู่เลยแต่ร้านก็เปิดแล้วนะไม่มีคนเลย เหงาๆอยู่เหมือนกันนะไม่มีใครอยู่เลย
ทุกธุรกิจต้องปรับตัว
ร้านนี้ปิดอันนี้ปิดอีกเหรอนี่ก็ปิดอีกนะมันปิดแล้วอ่ะปิดจริงๆดูดิผมว่าข้างล่างเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะเท่าไหร่รู้ไหมฮะเดือนละ3ล้านเยนและเดี๋ยวนี้ลดเหลือประมาณ2ล้านเยนโอ้โหแพงมากนะฮะเล็กนิดเดียว
และแอปพลิเคชันที่มีร้านอาหารอยากเข้าร่วมขายไก่ทอดออนไลน์เป็นพันร้าน แค่ขายทางออนไลน์ก็มียอดขายมากกว่าการขายหน้าร้านได้นะ
ร้านบางร้านที่ขายหน้าร้านขายได้แค่2ล้านเยนแต่พอใช้วิธีการ Delivery นะครับขายได้ต้อง10ล้านเยน10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น หอมซอสเกาหลีเนาะ
วันนี้เรามาเดินเล่นฮาราจูกุกัน คิดถึงกันไหมคะ หนุ่มๆสาวๆน่ารักน่าเอ็นดู กับบรรยากาศของกินเก๋ๆ มาดูซิว่าร้านเดิมๆที่เราเคยถ่ายทำเมื่อ 3 ปีก่อน ยังอยู่ดีกันไหม
ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ย่านทาเคชิตะโดรินะครับ นี่คือย่านแหล่งแฟชั่นของวัยรุ่นญี่ปุ่นเด็กวัยรุ่นญี่ปุ่นจะต้องมาที่นี่ครับ
ภาพที่เราเห็นไปเป็นภาพเก่าที่เราเคยออกอากาศไปแล้วเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศแบบนี้กลับมาเร็วๆจังเลยค่ะ แล้วตอนนี้ฮาราจูกุจะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ
ร้านนี้ปิดธรรมดาแล้วมันจะต้องมีไอศครีมมีขนมมีอะไรเนี่ยตรงนี้จะมีคนเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทางเข้าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหมือนกับว่ามีคนเดินทางไปทำงานผ่านถนนนี้ไปทางฝั่งนู้นอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยมีคนออกมาเดินกินข้าวเท่าไหร่หรือว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาเนี่ย หรือว่าวันนี้มันยังเช้าเกินไปก็ไม่ใช่นะนี่มันประมาณ 10:30 นมันยังปิดอยู่เลยนี่แสดงว่ามีร้านแบบนี้เยอะเหรอที่ปิดแบบนี้เยอะเหรอเนี่ยฟอร์เรนเลยนะเนี่ยนี่ทั้งตึกเลยเหรอ อันนี้ปิดอีกเหรอ ธรรมดาเนี่ยดูที่ว่าตรงนี้มันจะต้องมีคนมาเข้าคิวซื้อขนมซื้อไอติมกันเนี่ยนะฮะอ๋ออันนี้ยังไม่ถึงเวลา 11 โมงเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงครับหรือว่าเราคิดไปเองนะดูดิ ไม่ค่อยมีคนหรือว่ามันเร็วเกินไป แต่มันก็ไม่ใช่นะ นี่ก็ปิดอีกนะ ดูดิ เฮเตงโอเซียเซ คือแจ้งว่าจะปิดแล้วดูดิ โอ้ นี่ไง เขียนว่าไง นิฮอนไซได คิวทาปิโอกะเซมองเต็น 80 ที่นั่ง ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ที่กินชาไข่มุกใหญ่ที่สุดระดับประเทศ ไปดูข้างในไหม คนฮิตขนาดไหน ไปดูกันดีกว่า ไปดูได้เป็นไง โอ้ไม่มีใครอยู่เลยเหลือมันเช้าเกินไปนะดูดิ แต่ร้านก็เปิดแล้วนะ ไม่มีคนเลยอะ เหลือเพิ่งเปิดตอนเช้าเนี่ย เหงาๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่มีใครอยู่เลย เจ้าหน้าที่น่าจะเตรียมอยู่เนาะ คือปัจจุบันนี้ประมาณ 10:50 ถ้าเรามาตอนเย็นก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะเวลานี้มันเป็นเวลาที่วัยรุ่นไปเรียนหนังสือ ตอนนี้ก็เลยที่เราเห็นก็จะเป็นแบบคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าตอนเย็นหลัง3 โมงคนจะต้องมาเยอะแน่เลย คิดอย่างนี้อยู่นะฮะ เรามาตามหาเครปที่เราเคยถ่ายมาครั้งที่แล้วเป็นที่อร่อยมากมันมีเม็ดมะนิลาอยู่มันหอมมากเลยมันอยู่แถวนี้เอ้ยอันนี้หรือเปล่าเนี่ยมันปิดแล้วอะจำได้ที่ว่าเข้าคิวมันจะมีคิวตรงเนี้ยเนี่ยเขาแอบเข้าคิวตรงเนี้ยแล้วก็คนก็จะยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยผมจำได้เลยอะ ไม่มีใครเข้าคิวแล้วเห็นไหมตรงนี้มันจะมีที่เข้าคิวไง ปิดไปเลยเสียดายจังตอนนี้ร้านนี้ปิดไม่พอร้านนี้ก็แข่งกันขายกันน่ะแต่นี้มันโล่งอย่างนี้เลยเหรอสองร้านที่แข่งกันนะ แล้วไม่พอ ไอ้ย่านนี้ก็เหมือนกันมีคนเต็มเลยนะตรงเนี้ยอันนี้ก็อีกแล้วดูดิ นิวเกียวชาโบชิวเลยหาคนเช่าแล้วเนี่ยดูดิร้านนี้ก็ปิดอีกอะเทนันโตโบชิวเลยดูดิมันโป่งไปถึงนู่นเลยอะปิดเลยเหรอปิดจริงๆดูดิโล่งอย่างนี้เลยเหรอ นี่ปิดไหมเนี่ยโอ้นี่ก็ปิดเหรอ คิดว่านะฮะย่านนี้เป็นย่านเด็กวัยรุ่น แล้วเมื่อเด็กวัยรุ่นไม่มาไม่สามารถมาก็เลยต้องปิดไง
ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าร้านที่ขายดิบขายดีเมื่อหลายปีก่อน วันนี้ไม่อยู่ซะแล้วค่ะ แต่ว่าการทำธุรกิจในย่านยอดฮิตแบบนี้ เขาก็มีเทคนิคอะไรบางอย่าง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยวคุยกับคนแถวนี้ไปเรื่อยๆ เราอาจจะพบคำตอบอะไรดีๆก็ได้ค่ะ
ここ空いてるんですね。空いてて、それちょっと貸してって感じで、期間。ああ、期間だけで空いて、出て、空いて。
そうですね。イベントが、いろんなイベントをやってる。
ああ。あ、ありがとうございます。ก็ถามเขานะเขาบอกว่าตรงนี้ทำไมถึงเปิดได้แล้วไปอยู่รอดได้เพราะเป็นร้านที่เป็นช่วงเฉพาะเท่านั้นก็คือในช่วงนี้จะเปิดแบบนี้ช่วงอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเปิดอีกอย่างหนึ่งก็เลยอยู่รอดได้คือไม่ได้อยู่ตลอดครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องแอนิเมชันต่างๆนะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเปลี่ยนอีกครับก็เลยอยู่รอดได้แต่ไม่ได้อยู่ถาวรนะ どんな感じですか？
もっと人いっぱいいて、
うん。
コロナの前はもっと人いっぱいいて歩きづらいぐらい人いっぱい。
ああ、この時間でも。
この時間はもう、この時間でももうちょっといた。
ถามน้องๆครับว่ามาที่นี่แล้วรู้สึกไงบอกว่าเดินง่ายขึ้นคนน้อยลงที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคนน้อยแบบนี้แล้วร้านที่ตัวเองอยากไปก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีร้านไหนที่ปิดก็ยังเปิดอยู่ครับ
จะว่าไปแล้วร้านเก่าหายไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีร้านใหม่เกิดขึ้นมาค่ะ หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่เว้นแม้แต่ช่วงเวลาวิกฤตโควิด-19 นี้
นี่ครับในช่วงย่านวิกฤตเนี่ยนะฮะนี่คืออะไรครับก็เป็นโอกาสของร้านที่กำลังจะเปิดใหม่กำลังต้องการ challenge ใหม่บอกว่าเป็นอะไรครับอิจิโกะนะอิจิโกะซึ่งเคลือบด้วยโมจิไอศครีมหน้าร้อนจะเป็นซูบุอิจิโกะอิจิโกะก็คือสตรอเบอรี่แช่แข็งร้านนี้แน่ๆเลยก็คือโอกาสเลยนะเนี่ยจะมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างเนาะチャンスなんですか？僕はタイから来てるんですよ、テレビ。
ああ、そうなんですね。
はい。じゃあ店の経営者、いろんな経営お仕事されてるんですね。
じゃないかな、多分。そうです、そうです。
あ、それいいアイデアですね。
はい。
ちょっとよかったら、มาถามท่านว่ามาทำอะไรรู้ไหมเป็นเจ้าของธุรกิจนะ มาดูย่านว่าตรงไหนมีโอกาสจะมาเช่าต่อแล้ว เห็นไหมนี่คือการหาธุรกิจจะมาดูว่าจะมาทำอะไรกัน แล้วย่านนี้เป็นย่านที่คนเดินอยู่ตลอดไม่มีทางลด เพราะนั้นถ้าร้านตรงไหนเปิดอยู่ หรือร้านตรงไหนที่ปิดอยู่ จะเป็นโอกาสในการเช่าในราคาที่ถูก ก็เลยมามองแล้วบอกทำงานอะไรครับ เป็นร้านปลาแต่จะมาทำร้านขนมนี่チャンスなんですか？それかちょっとやばい危ないとかなんか注意する
はい。ああ、
นักลงทุนกลุ่มนี้บอกว่าการมาลงทุนเปิดร้านในย่านธุรกิจแบบนี้
はチャンスだと思ってで、その注意する
ก็เพื่อจะให้มีคนรู้จักร้านก่อนค่ะ
なんやろう。この場所自体、
จากนั้นก็อาจจะไปเปิดสาขาที่อื่น
ずっと長く続いてるっていう多分あんまない。
แล้วก็เปลี่ยนร้านในย่านนี้ให้เป็นธุรกิจแบบอื่นอีก
ただ1 年とか2 年ぐらい最低次の商品見つけないと
ก็คือปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ให้วัยรุ่นเบื่อ
出ない。そうですね。
วัยรุ่นมักอยากจะลองของใหม่กันตลอดอยู่แล้วค่ะ
ถามว่ามาในช่วงนี้มีความเสี่ยงไหมหรืออันตรายไหมก็บอกว่าก็นี่คือโอกาสเลยนะท่านบอกครับแต่ว่าการที่จะเปิดที่นี่ให้อยู่ยงคงกระพันได้จะยากหน่อยจะมีการเปลี่ยนแปลงปีครึ่ง2 ปีครึ่งปีครึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นจะต้องมีการยืดหยุ่นชนิดของร้านอยู่เรื่อยๆครับ
なんで、多分その商品を売ったとしても、ここで回収はできないんです。
はいはいอ๋อ
はい。ここはバズらすため。
เปิดที่นี่ก่อนนะครับพอเปิดที่นี่เขาบอกว่าอาจจะไม่กำไรนะการเปิดที่นี่คือเปิดเพื่อที่จะให้มีชื่อเสียงแล้วไปเปิดที่สาขาอื่นในที่อื่นที่นี่ต้องดังก่อนแล้วร้านอื่นสาขาอื่นค่อยดังทีหลังแล้วค่อยเก็บกำไรทีหลังครับแล้วก็ถ้าที่นี่ขายไม่ดีก็จะมาเปลี่ยนรูปร่างใหม่ให้มันดังขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปเปิดที่อื่นต่อครับ
เราอยากรู้ต่อค่ะว่า ย่านการค้าที่เป็นเหมือนทองคำแบบนี้ ราคาค่าเช่าจะสูงขนาดไหนนะคะ
頭金ผมว่าข้างล่างเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะเท่าไหร่รู้ไหมฮะก่อนหน้านี้เดือนละ3ล้านเยนและเดี๋ยวนี้ลดเหลือประมาณ2ล้านเยนแค่ชั้นล่างอย่างเดียวนะฮะข้างบนก็คือประมาณปัจจุบันนี้เหลือประมาณ1,500,000 เยนโอ้โหแพงมากนะฮะเล็กนิดเดียว3ล้านเยนกลายเป็น2ล้านเยน3ล้านเยนก็คือ1ล้านบาทนะข้างเล็กๆเนี่ยนะฮะ ดูนี่ครับว่าราคาเท่าไหร่นั้นเล็กๆเท่านี้ถ้าห้องแถวที่ประเทศไทยก็ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ 30,000 40,000 แถวทองหล่อนะテナント募集を見ましてですね、原宿山口ビル1階
แหมฟูจิเซนเซอยากจะมาลงทุนทำกิจการสักหน่อย
16.14 坪ですね、興味ありまして、
เจ้าของอาคารไม่รับโทรศัพท์ซะอย่างนั้น
いくらぐらいかなと思って、よかったら折り返し電話ください。
ถ้าอย่างนั้น มาค่ะ เรามาเดินหาของกินกันก่อนดีกว่า
080-3422-0000 藤崎です。よろしくお願いします。空いてるから買ってみたって感じですか？はい。原宿たまに来ます？人が少なくなったって感じですよね。ก็นะถามเขาบอกว่ารู้จักร้านนี้บอกไม่รู้จักก็เดินผ่านก็เลยซื้อนะฮะมาจากไหนมาจากจังหวัดไซตามะนะฮะกินแล้วอร่อยไหมอร่อยดีย่านนี้เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวเดินผ่านอยู่เรื่อยๆไม่รู้จักก็ซื้อประมาณนั้นนี่ก็คือโอกาสในการขายเหมือนกันนะ ชื่อร้านซากุซากุซาคูก็คือ3939จำทำคอนเซปต์ให้คนจำได้ง่ายเลยนะ3939ซากุซากุ ไปกินกันอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงและอีกอย่างหนึ่งนะลูกเล่นอีกอย่างนะจะบอกให้เล่นกลิ่นมันหอมทำให้เราอยากกินพอเราอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่อยากซื้อแต่มันเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วอ่ะมันได้กลิ่นไปแล้วอ่ะโอ้โหน่ากินมากดูดิ เลือกไม่ถูกเลยจะเอาไหนดีอ่ะเซตตัวไหนเนี่ยอ๋อโอเคじゃあ単品でまず買ってみる。はい。これですよね。โอเคあはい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 โอเคได้มาแล้วมาไปกินกันแอลมอนด์ กับน้ำตาลกับไข่ขาวมาผสมกันให้รสชาติอร่อยใส่ครีมเข้าไปข้างในนี่ กลิ่นหอมเลย image ของผมก็คือข้างนอกกรอบข้างในนุ่มแล้วก็หอมหวาน มันจะกรอบอย่างที่เรา image หรือเปล่าครับลองกินครับ เป็นเอแคร์ที่แข็งและกรอบอ่ะ อร่อยเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายคนอายุเยอะอายุน้อยชอบแน่นอน นี่ครับ นี่คือร้านอะไรเนี่ยเหมือนเป็นโปสเตอร์มีรองเท้าเป็นร้านขายอะไรกันเข้าไปดูกันไปขึ้นกันโล่งๆเนาะ こんにちは。ここは何の店ですか？コーヒーの店。ギャラリーでもお茶もコーヒーも売ってる？
あ、はい。
あ、นี่ไม่ใช่ร้านอาหารแต่เป็นแกลเลอรี่ และแกลเลอรี่ขายกาแฟเหรอขายครับ งั้นเราซื้อก่อนดีกว่าじゃあなんかいくらですか？じゃあラテでお願いします。
ラテ。
はい。
はい、400円です。
はいはいはい。ผมเคยอ่านเรื่องหนังสือธุรกิจเขาบอกว่าบางทีเป็นร้านกาแฟนะ หรือบางทีเป็นศิลปะนะ แต่เขาตั้งชื่อให้รู้สึกว่าแตกต่างไปเลยทำให้รู้สึกว่าอยากเข้าไง ข้างในเป็นปูนแสดงศิลปะไปเลยนะ อ๋อนี่เหรอ
ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศฮาราจูกุไม่เหมือนเดิมๆที่เราเคยเห็นมาเลยค่ะ คิดถึงความคึกคักนะคะ และวันนี้ทุกธุรกิจก็จะต้องปรับตัวค่ะ และคงต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังแบบนี้ต่อไปอีกนานพอสมควร ดังนั้นเรามาดูไอเดียการทำธุรกิจอีกแบบ ที่ปรากฏว่ามัน work มากสำหรับช่วงเวลานี้ ตามฟูจิเซนเซไปเลยค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าร้านนี้คืออะไรครับ ร้านนี้จะมีขายอาหารหลากหลายอย่างมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากจะถ่ายนี้ไม่ได้เป็นของที่อยู่ในหน้าร้าน แต่มันมีอยู่หลังร้าน ซึ่งมันมีอยู่หลายร้อยสาขาเลย ไอ้ตัวนี้แหละคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จของร้านนี้ มันคืออะไรไปดูให้รู้กันครับこんにちは。
こんにちは。
平石さんですか？
はい、平石です。
ああ、お会いしたかったです。
こんにちは。
เจอแล้วครับคุณฮิไรชิครับอ่ะよろしくお願いします。
よろしくお願いします。
お願いします。ここは居酒屋ですか？
ここは、はい、居酒屋です。今、緊急事態宣言が入ってるので、まあ、事務所で使っているっていうのと、あとは、奥のキッチンで、いろんなこう商品を作ったりとか、まあ、様々なことをやってますね。
はい。はい。อ๋อร้านนี้เขาบอกว่าใช้ในการนะฮะคิดค้นสูตรอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นที่ทำงาน เพราะช่วงนี้มีการปิดไม่ได้เปิดร้านก็เลยใช้เป็นที่ค้นคว้าและเป็นที่วิจัย ขอเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าここはこの店閉まったのは緊急事態宣言
はい。
で営業しちゃいけない。
そうです、そうです、そうです。
え、
休業してますね。
あ、営業、今は営業してはいけないんだ。
そうですね。
はい。
してはいけないというか、休業してます。
あ
はい。
あ、อันนี้คืออยู่ในช่วงภาวะฉุกเฉินไม่เปิดร้านดีกว่า Delivery อย่างเดียวก็คือส่งอาหารอย่างเดียวดีกว่า จะพึ่งแอปพลิเคชันเพื่อจะส่งออกไปขายข้างนอกเนี่ยร้านนี้บอกว่ามีรายได้จากแอปพลิเคชันไม่แพ้กับตอนที่ตัวเองเปิดร้านขายของ หรือเปิดร้านอาหารเลยมีรายได้สูสีกันเลยครับ เจ๋งมากอะ
โดยปกติร้านนี้เปิดขายอาหารหลากหลายที่หน้าร้านค่ะ ก็เหมือนร้านทั่วๆไป แต่เพราะว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเรื่องโรคโควิด -19 ของพื้นที่โตเกียว เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าปิดร้านเลยดีกว่า แต่ปิดร้านไม่ได้แปลว่าปิดกิจการนะคะ เพราะว่าหน้าร้านปิด แต่ในครัวมีออเดอร์ตลอดเลย ก็เพราะแอปพลิเคชันที่พูดถึงนี่แหละค่ะ
ของที่ Delivery มีบางอย่างที่ไม่มีในร้านไม่สามารถนั่งกินในร้านได้ เพราะว่าเขาวิจัยว่าอะไรที่น่าจะขายดีและอะไรเป็นเทรนด์ที่ส่งออกแล้วคนอยากจะกิน ก็เลยคิดออกมาเป็น 3 เมนู เป็นสิ่งที่หากินในร้านไม่ได้ ต้องสั่งเท่านั้นก็ทำให้คนอยากสั่ง
อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ ต้องอธิบายก่อนค่ะว่า ร้านนี้เขามีสูตรไก่ทอดที่เจ๋งมาก แล้วจะขายอย่างไรดีในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ที่รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉิน คือต้องปิดร้านอาหารตอน 2 ทุ่มเป็นระยะระยะ เขาก็เลยทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าสั่งอาหารออนไลน์ แล้วที่ล้ำไปกว่านั้นคือไปหาพันธมิตรร้านอาหารอื่นๆ ที่เดือดร้อนเหมือนกัน มาทำอาหารสูตรของที่ร้านนี้ แล้วขายผ่านแอปพลิเคชันนี้ เพราะร้านอื่นก็ขายอาหารหน้าร้านไม่ค่อยได้ นี่จึงเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ จากเดือนเมษายนปี 2020 มาจนถึงตอนนี้ก็มีร้านที่เข้าร่วมโครงการรวมๆกันแล้วเป็นพันร้านเลยค่ะ โดยมีอาหาร 3 อย่างที่ขายผ่านแอปพลิเคชันนี้เท่านั้นค่ะ ได้แก่ไก่ทอดสูตรเด็ด เนื้อแฮมเบอร์ก และน่องไก่เกาหลีค่ะ
新しい飲食の形ってとしては
すごい。すごいな。
進めていこうとは思ってました。
ถามว่าในช่วงโควิดนี้มียอดขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมคำตอบคือใช่เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอย่างเดียวไม่พอคือท่านก็คิดว่าจะทำยังไงให้เพิ่มมากกว่านี้ก็คือการหาลูกค้าที่ไม่ใช่มากินที่นี่อย่างเดียว ก็คือเทคไปกินข้างนอก หรือสั่งไปกินข้างนอก หรือส่งไป ก็เลยคิดที่จะช่วยร้านอื่นให้เพิ่มยอดขายอยู่แล้ว และประกอบกับช่วงโควิดยิ่งขายดีเลย
じゃあこれで飲食店、その世の中の飲食店さんを救いに行こうってなった時にちょうどコロナが来たんですよ。そうです。なんでコロナの前から考えてましたね、それは。
คำถามคือนะฮะใครเป็นคนคิดระบบนี้ ไม่ใช่เจ้าของแล้วใครล่ะ คำตอบคือ คนนี้ครับคุณชิไทชิและท่านก็เป็นคนคิดตั้งชื่ออาเกทาเตะก็คือจะเรียกว่าทอดสดๆเลย
แต่เราก็ยังไม่หายสงสัยนะคะ เพราะร้านอาหารอื่นๆ เขาก็จะต้องมีอาหารที่ขายได้ของทางร้านเขาอยู่แล้ว แล้วทำไมจะต้องมาพึ่งสูตรไก่ทอดของที่นี่ด้วย มันยังไงกันนะ
หลายร้านอยากจะขายไก่ทอดแต่ขายไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะว่าแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันการทำ SEO ก็คือการทำยังไงให้ฮิตอยู่ในแอปพลิเคชันจะทำยังไงให้ฮิตทำยังไงให้เป็นที่รู้จักถ้าได้ขายชิ้นนั้นคนก็จะสั่งทันทีเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือทำให้ร้านอื่นไม่ขายเองต้องมาพึ่งร้านของคุณคาราเกะ
อ๋อ คำตอบก็คือเป็นเรื่องของเทคนิคการขายออนไลน์ค่ะ มีสูตรอาหารดีที่หน้าร้านที่เจ๋ง แต่ถ้าไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนเลย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ดังนั้นการมาเข้าร่วมโครงการกับร้านที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ก็คือทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นทันที ขายได้แน่นอน แถมไม่ต้องมานั่งทำระบบให้ปวดหัวด้วยค่ะ วิธีเข้าร่วมกับแอปพลิเคชันนี้ก็แค่เข้ามาแสดงความจำนง ทางผู้ดำเนินการก็จะพิจารณาว่าทางร้านมีความพร้อมในครัวที่จะทำอาหารอะไรได้บ้าง แล้วก็เริ่มได้ค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้เกินไปจะมีปัญหาไหมท่านบอกว่าใช่เลย ถ้าอยู่ใกล้เกิน 1.5 กิโลก็จะไม่ให้เปิดครับ คนที่อยากจะเปิดและเป็นสมาชิกก่อนก็คือใครเปิดก่อนได้ก่อน ก็คนที่อยู่ในรอบ 1.5 กิโลก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ที่ผมดูในข่าวบอกว่ามีร้านราเมงมีร้านพาสต้าด้วย แต่ว่ามีน้อยครับ มีอย่างนี้ด้วยนะฮะนั่นคือร้านบางร้านที่ขายหน้าร้านขายได้แค่ 2 ล้านเยน แต่พอเจอภาวะฉุกเฉินร้านห้ามขายของ แต่ ใช้วิธีการ Delivery นะครับขายได้ต้องนะฮะ10 ล้านเยน
น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ หน้าร้านจะขายอะไรแบบเดิมก็ขายไปเลยค่ะ ไม่หวงไม่ห้าม ส่วนหลังร้านก็ทอดไก่ ทอดเนื้อกันเพลินเลย ปรากฏว่ายอดขายดีขึ้นแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง นี่อาจจะเรียกได้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นอย่างไร ปรับให้เข้ากันก็อยู่รอดได้แน่ค่ะ
การที่มียอดขายที่ดี แต่ถ้าที่นี่เก็บกำไรเยอะเกินไป เขาก็จะไม่เล่นด้วยถูกไหมฮะเขาจะเก็บไป 20%ทำไมถึงเก็บ 20% ก็คือค่าแบรนด์ค่าทำโฆษณาและค่าการเรียนรู้วิธีการขาย ผมก็เลยถามต่อครับว่า แล้วถ้าเป็นแฟรนไชส์ของที่นี่แล้วมีที่ไหนขายไม่ดีแล้วจะแก้ไขกันยังไงคำตอบเลยนะครับท่านบอกว่าส่วนใหญ่จะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือทำรสชาติไม่ได้เป็นรสชาติอย่างที่ประชุมกันไว้ ข้อที่ 2 ก็คือการส่งอาหารส่งไม่ทันหรือส่งช้าเกินไป
ดังนั้นระบบแบบนี้ก็เป็นการเอื้อประโยชน์ ช่วยเหลือกันและกันนะคะ เพราะทุกคนจะได้ประโยชน์ เสียประโยชน์ไปด้วยกัน คือต้องทำงานเป็นทีมค่ะ ถ้ามีคนทำเสียชื่อ คนที่เหลือก็จะกระทบด้วยแน่นอน
ข้อดีของการทำธุรกิจนี้มีอะไรครับก็ลูกค้าพอลูกค้าก็คือเขามีร้านอยู่แล้วก็สามารถทำได้เลย ใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์ก็สามารถทำได้แล้ว
เอาละค่ะ ตอนนี้มาลองสั่งกันดูดีกว่าว่าจะได้อาหารหน้าตาแบบไหน แอปพลิเคชันใช้ง่ายขนาดไหนค่ะ
นี่พอเข้ามาใน Uber Eats นะฮะ Uber Eats เนี่ยนะฮะแล้วเข้ามาในนี่อาหารต่างประเทศ มาดูในอาหารญี่ปุ่นดู เป็นเบอร์หนึ่งเลยอ่ะเป็นอาหารญี่ปุ่นแล้วเป็นเบอร์หนึ่งมันก็มีอยู่หลายอย่างครับ เรากำลังจะเลือกท่านแนะนำก็คือคาราเกะซีอิ๊วนะครับโชยุคาราเกะโอชิมัส
はい。
โอเรียบร้อยครับก็คือเติมเข้าไปในตะกร้าเลยนะครับ ตึง มาดูในตะกร้าว่าสั่งอะไรบ้างโอ้ก็คือจ่ายเงินเลยจ่ายเงินปึ้ง
これが料金ですね。ここに料金が載ってます。
ก็จะมีราคาอยู่ในนี้ครับว่ามีราคา เท่าไหร่นะ800 เยนบวกภาษีบวกค่า service บวกค่าส่งนะครับก็ประมาณ 1,068 เยน
เอาละค่ะ ทีนี้ก็มานั่งรอกันกับอาหารยอดนิยมอันดับหนึ่งในหมวดอาหารญี่ปุ่นสำหรับการสั่งออนไลน์ค่ะ ตลอดเวลาที่เราถ่ายทำอยู่ในร้านเล็กๆแห่งนี้ ในครัวก็ไม่ได้หยุดกันเลยนะคะ มีคนสั่งอาหารมาตลอด แล้วก็มีไรเดอร์มารับอาหารไม่ได้หยุดเช่นกันค่ะ และก็มาแล้วค่ะอาหารที่ฟูจิเซนเซสั่ง มาชิมกัน
ถึงเวลากินข้าวนะครับตอนนี้มีอะไรบ้างครับน่องไก่เกาหลีอันนี้คือน่องไก่เกาหลีมาดูน่องไก่เกาหลีก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง thank you เลยนี่ใส่ใจเลยครับ โอ้ยน่าทานดูสีน่าทานมากเลย และนี่คืออะไรนี่ข้าวหน้าแฮมเบอร์ก ข้าวหน้าอะไรครับเนี่ยอ๋ออิกุระก็คือข้าวไข่ปลาทะเล อันนี้คือตัวหลักนะฮะตัวที่ขายไป170สาขาเป็นตัวหลักเลยนี่สีนี้ อาหารนี้ที่บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นลองกินดู อร่อยอ่ะอร่อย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 เลยอ่ะ ตานี่ยิ้มเลยฮะ อร่อยนุ่มกรอบนอกนุ่มในเลยชอบเลยฮะชอบเลย ไก่ทอดเกาหลีที่มีเมนูอยู่หลังร้านแต่ไม่มีอยู่หน้าร้านนะครับสูตรที่เขาคิดค้นทำให้คนญี่ปุ่นชอบกินและอยากสั่ง กลิ่นหอมหอมซอสเกาหลีเนาะ อร่อยเลยฮะหอมอันนี้ก็ชอบเลย ติดเลยฮะ <laughs> ติดเลย เผ็ดนิดหน่อยข้าวหน้าอิกุระอิกุระลันโดเป็นเมืองทะเลอิกุระแปลว่าไข่ปลาลันโดแปลว่าเมืองกินกันครับมากินกัน ไข่เต็มเลยดูดิดูดิไข่เต็มเลย นี่ครับตักมาแล้วตักมาแล้วงี้ลำเลียงเข้าปาก ไข่ปลาแบบแปะแปะแปะในปากสดมากอร่อยเลยอร่อยมากครับสดมากเคี้ยวทียังแปะแปะแปะกรอบมากโอเคพันนะครับ โอ้ ดูดินุ่มมากนุ่มมากดูสิเนื้อแบบนี้ราดซอสพิเศษของเขาราดซอสพิเศษของเขาแล้วมากินดู สุดยอดอร่อยมากเขาคิดสูตรที่ทำให้ส่งไปที่บ้านแล้วรู้สึกว่าหากินในร้านไม่ได้กินแล้วมันอร่อย ที่ถ่ายทำในครั้งนี้เคล็ดลับความอร่อยของร้านทุกร้านเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ที่มากกว่านั้นคือเคล็ดลับของการทำธุรกิจที่จะสร้างเงินตรงนี้หาความอร่อยหาได้แต่หาความสำเร็จที่เป็นเคล็ดลับตรงนี้เป็นสูตรความสำเร็จเนี่ยหาได้ยากครับ
ชายหนุ่มผู้คิดระบบนี้ขึ้นมา อธิบายเราเหมือนว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่กว่าจะผ่านมาจนถึงตอนนี้ คงจะคิดแก้ปัญหากันมาหลายอย่างแล้วค่ะ เราคิดว่าความอร่อยของอาหารก็คือส่วนหนึ่ง แต่ในยุคนี้ธุรกิจควรจะคิดถึงช่องทางออนไลน์ให้มากๆ เพราะว่าอาจจะเป็นทางรอดในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน พบกับดูให้รู้ได้ใหม่ในครั้งหน้า กับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็น ดูให้รู้ รู้ให้ลึก สวัสดีค่ะ